ก็มาพบกับ Birdie อีกแล้วนะคะ ในช่อง DD Channel นะคะ วันนี้เนี่ย Birdie ก็จะมาบอกว่า Beauty Day ของ Birdie นะคะ part 2นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เป็นร้านที่ Birdie มาเลยค่ะ ชื่อร้านกีกี้ค่ะ เขาทำสีผมเด็ดมากๆ เนี่ยดูดิเขาทำของเราใช่ปะสีมันยังไม่ออกเป็นสีส้มเลยอะวันนี้เราจะมาทำสีทองทั้งหัวกันเลยนะคะ จะมารอดูกันว่าวันนี้เราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเป็นสายฝอมากเลยไป ร้านเขาจะใหญ่มากนะคะ แบบมีทั้งทำเล็บทำผม มีทั้งมาสก์หน้า คือมีแบบเกือบจะครบวงจรเลยนะคะที่นี่ นี่ค่ะนี่ช่างนุชนะคะวันนี้นะช่างนุชจะเป็นคนที่เปลี่ยนสีผมให้ Birdie นะคะ เปลี่ยนลุคเลยวันนี้ น่าจะ ash blonde หรือเปล่าช่างนุชแต่อยากได้คือไม่ balayage แต่ว่าทำ สีเดียวเลยใช่
เป็นทั้งหัวนะคะได้
ค่ะ
ได้ค่ะไม่มีปัญหา
อันนี้ก็ ash blonde ใช่ไหมคะช่างนุช
ใช่ค่ะน่าจะ ash blonde นะคะ
โอเค อยากได้แบบไม่ออกส้ม
ได้เลยค่ะ
คนนี้ ash blonde ไหมคะ เห็นช่างนุช
ash blonde ค่ะแต่ว่าอันเนี้ยในการถ่ายรูปมัน
คือถ้าทำแบบนี้มันจะแสบแล้วทุกคนคือไม่มีใครไม่แสบนะคะ เราต้องอดทนถ้าเราอยากจะสวยนะคะแต่ before ก่อนใช่ไหมโอเคค่ะ
ไปดูบรรยากาศ
ได้ ช่างบอกว่า 5 ชั่วโมง ตอนแรกเราตีไว้น่าจะ 3 ชั่วโมง เพราะว่าทำทีเดียวสุดท้าย 5 ชั่วโมง เราจะเขาเรียกว่าอะไรอะ bleach ทั้งหัวเป็นสีทองแบบเนี้ย เห็นแบบพวกแบบเกาหลีอะเกาหลีเขาชอบทำกันอยากเป็นเกาหลีบ้าง เกาหลีเกาใจ ตื่นเต้นตื่นเต้น แต่แบบเนี่ยเราทุกคนก็จะถามว่าทำสีแล้วผมเสียไหม เสียนะคะ ทุกคนมันเสียอยู่แล้วนะคะ แต่แค่ถ้าเราอยากสวยเราก็ทน แล้วเราก็ทำทรีทเมนต์ช่วยเอา มันก็จะช่วย แบบลดความเสียลงได้นะคะ ก็คือจริงๆก็คือต้องแล้วแต่สภาพผมคนด้วยนะ คือเรามั่นใจว่าผมเราโอเคแข็งแรง มันก็จะเสียแต่มันจะเสียไม่มาก แต่บางคนเนี่ยก็คือควรปรึกษาช่างก่อนว่าเออเราควรทำไหม เพราะแบบบางคนผมบาง แล้วพอเวลาเรา bleach อ่ะมันอาจจะขาดได้หรือมันอาจจะเป็นวุ้นได้ ฉะนั้นแบบปรึกษาช่างให้ดีก่อนนะคะ ไม่ใช่แบบมาถึงปุ้งทำเลยนะคะผมขาดนี่ไม่รู้นะ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างที่เราทำนะคะ เราก็จะไปทำเล็บกันด้วย เราก็นั่งตรงนี้เลยไหมหรือว่าเราก็ไปนั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้เลย ปังป้าไม่ต้องเดินไปไหนเลยอะคุณนายมาก โอ๊ยเหนื่อยการเลือกสีมากอะ เครียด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  เฮ้ยอันนี้ดีไหม นี่ดีไหม metallic รอบนี้เราแต่งตัวมีแต่สีน้ำตาลกับสีดำนะคะ ที่เราจะไปญี่ปุ่นกัน ฉะนั้น โอเคคิดก่อน คือเราไม่ได้ทำเล็บนานมาก นานจนจำไม่ได้ว่าครั้งที่เราทำสีอะไรอะเพราะว่าเล็บเราอะทำจนเล็บบางอะเพราะเราทำตั้งแต่มหาลัยไม่หยุดเลยอะคาดว่าจะทำสีนี้ เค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 สีนี้นะคะ
Entertainment.
สามารถสั่ง Miltos House มาก็ได้นะคะ หรือจะเป็น Nice to meet you นะ โอ้ย เยอะไปไหนแม่เนี่ยเขาก็จะมี คาเฟ่นะคะ อิงกินอะไรรสหวานอีกแล้ว รสหวานอีกแล้ว เขาจะลดความอ้วน โอเคเคเค
ได้
นี่ไงอิงเขาระดับความหวานได้ เอาอะไร เร็วๆเร็วๆ และที่นี่นะคะก็จะแนะนำเลยช่างนุชนะคะฝีมือดีมากเรามีช่างแนนจริงๆอ่ะหลายๆช่างเลยที่เนี่ยคือเก่งมากเพราะว่าคุณเจ้าของนะคะคุณก้องนะคะเขา train มากับมือนะคะทุกคนนี่คือปังหมดนะคะเราก็เลยแบบมั่นใจในทุกช่างที่นี่เลยนะคะ
Entertainment.
เล็บก็เสร็จไปแล้วนะคะความ metallic นี่ให้ดูสวย พร้อมที่จะไปเที่ยวแล้วนะคะเราช่างก็ลงโค้ดให้2รอบนะคะกันหลุดนะคะ สวยงามสวยงามต่อไปก็เหลือแต่ผมมานะคะ อีกกี่ชั่วโมงคะช่างอีก4ชั่วโมง เมื่อกี้คือตอนใส่เตาไม่ได้ใส่เตา ใส่เครื่องรู้ร้อนมากเหงื่อแตกตอนนี้คือเหงื่อแตกทั้งหลังนะเลยต้อง ลุกขึ้นมารับองค์รับแอร์หน่อยเนี่ยแอร์ตรงเนี้ยขอไปตากแป๊บถ้าคุณอยากสวยคุณต้องอดทน แอร์ อันนี้แช่ไว้กี่นาทีนะคะ
อ๋อ40 นาทีค่ะ
40 โอเค อ่ะเดินวน เราเดินได้เนาะ ตอนนี้นะคะเราก็หนังหัว เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ช่างนุชกำลังเตรียมตัวล้างให้นะคะก็จะนวดรอบสุดท้ายให้ดูเนี่ยตอนนี้ขาวแล้วเห็นปะเรากำลังลงทรีทเมนต์โอลาเพกนะคะหลังจากที่เรากัดสีผม ก็คือควรทำทรีทเมนต์หน่อยพอน้อง โดนกัดออกเป็นสีแบบนี้มันต้อง นั่นมากอ่ะ ควรทำทรีทเมนต์ด่วนๆนะคะ ไปเสร็จแล้วค่ะเราเต็มตัวไปล้างแล้วมารอชมผลลัพธ์กันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างตื่นเต้น cannot speak Thai anymore <laughs> ล้อเล่นนะคะ นี่สวยมากสวยมากเป็นสีแบบ ash blonde นะคะคือบอดี้จะไม่ค่อยชอบแบบสีออกแบบเหลืองๆเท่าไหร่ก็จะเป็นแบบ สไตล์ติดเทามากกว่าก็บางคนอาจจะดูแบบ ดู <laughs> ผมขาวหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะคะมันก็จะออกบลอนๆนะคะกริปเกรนะคะแต่ต้องหนีบนะถ้าไม่หนีบก็คือเป็นเห็ดเลยนะคะ โอเคอะสวยมากชอบมากชอบมาก ก็เดี๋ยวรอบหน้านะคะถ้าสมมติ Beauty Day ของ Birdie นะคะ part ที่3จะไปทำคลินิกอะไรผิวหน้าแต่งผิวหน้ายังไงหรือว่าเสริมอะไรเนี่ยรอไปดูกันคลิปหน้านะคะก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ